มาเจอกันอีกแล้วค่ะ คุณแม่กับมาคือเก่านั่นล่ะค่ะ มาแนะนำอยากให้พี่น้องได้ใส่ของดีนำกันค่ะ เซรั่ม INGFA ของเฮานะคะ อันนี้คุณแม่ใส่เช้ากับแลงค่ะล้างหน้าสะอาดอาบน้ำดีๆแล้วก็ทาเลยนะคะ เนี่ย บ่ต้องคุยกันหยังยากหรอกค่ะ เพราะเฮาบอกกันหลายเทื่อแล้วเนาะ ทาให้เบิ่งเลยค่ะ นี่หน้าบ่มีหยังเด้อค่ะนี่อาบน้ำมาแล้วก็เติมคิ้วเติมปากนิดๆเท่านั้นแหละเดี๋ยวคุณแม่ก็ ใส่จังซี่เลยค่ะ เนี่ย อันนี้มันสิซอยให้หน้าเด้งนะคะ แก้ฝ้ากระค่ะ ขาออกเบิดเลยค่ะ คุณแม่เบิดละค่ะตอนนี้แต่กี้มีฝ้ามีกระ แล้วก็เฮ็ดให้หน้าเด้ง รูขุมขนกระชับค่ะทาคอนำเด้อค่ะเด้อจักสิบ่เหี่ยว <laughs> อายุคุณแม่ก็ตอนนี้ก็เข้า68แล้วค่ะ เข้า68แล้วว่าที่นี่ก็ ต้องบำรุงเจ้าของไว้หลายๆนะคะ ส่วนที่เหลือติดอยู่มือเฮาก็ทาหลังมือไป เพราะเฮามันเหี่ยวเบิดทุกอันละแต่ตอนนี้นะกระเด้งดึงขึ้นมาแล้วนะรูขุมขนกระชับนะคะทำให้หน้าอ่อนวัยค่ะ แล้วก็ อันนี้อีกอันนึงนะคะ คือทาตอนเช้าทาเซรั่มตรงนี้เรียบร้อยแล้วก็มาทากันแดดค่ะ กันแดดนี่มันสิดีอย่างผมบอกมันสิบำรุงให้เฮ็ดให้หน้าเฮาเนี่ย ขาวผ่องนะคะ อันนี้ก็บำรุงเฮาทั้งเบิดมื้อ เฮาทาแล้วเบิดมื้อไปเที่ยวไสก็ไปโลดแต่ว่าเวลาทาสิทาให้เบิ่งนะคะ ว่ามันดีส่ำใดอะค่ะอุ้ยแม่มักหลายเลยค่ะ ตั้งแต่กี้เปลืองทาแป้งทาหยังเดี๋ยวนี้ออกไปไสมาไสทาแค่กันแดดนี่นะคะ ทาเบิ่งเลยให้บ่เปลี่ยนไปเลยนะคะ มันสิเป็นพองแบบ คือเฮา ทาแป้งไปเลยค่ะรองพื้นทาแป้งอยู่ในนี้เลย นะคะ งามอีหลี ค่ะ คุณแม่ใส่มานี่2 เดือน มันก็สิประมาณ หน้าเฮาก็ ดีขึ้นหลายนะคะ เบิ่งแล้วกับพิษต่างเก่าไปเลยค่ะหน้าอ่อนวัยเลยค่ะ
ไปใส่ก็มีแต่ผู้ทักเนาะ
ใช่ ผู้ใดกระท้วงมาเอ้า แม่ไปเฮ็ดหยังมาเป็นหยังคือจังหน้า เด็กน้อยขึ้นหลายว่าซั่นทาปากแห้ง แต่งหน้าก็ง่ายค่ะ แค่นี้แล้วเฮาก็ไปโลดนะคะ เติมคิ้วเติมหยังนิดเดียวเดี๋ยวจะว่าอันนี้ก็พอแล้วนี่ไปใส่ง่ายๆเดี๋ยวนี้บ่ได้ยากนำการแต่งหน้า ค่ะ เซรั่ม INGFA นะคะทาก่อนแล้วก็กันแดดนะคะ อันนี้เฮาทา หลังจากเซรั่มนะคะ สุดยอดค่ะ